เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นตัวตัวใช้สำหรับแลกเปลี่ยนอะไรอะไรต่างๆนานาเพราะถ้าผู้ใดมีภูมิปัญญามีความเข้าใจดีแล้วว่าโอ้ชีวิตของเรามีปัจจัยของชีวิตอยู่ปัจจัยสี่เป็นต้นพออยู่พอกินแล้วเราก็รู้ว่าในโลกมันหลอกมันปรุงแต่งหลอกมันโอ้โหเอ็นนาได้ไอ้นี่นามีไอ้นี่นาเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็มีภูมิปัญญารู้แล้วว่าเออเราก็พอแล้วเราก็พอมันมันก็น่าได้ก็ปัจจัยนี่ก็พอกับชีวิตแล้วอ่ะเราก็ใช้กับชีวิตของเราแค่นี้เป็นปัจจัยของเราแค่นี้ก็สุขสำราญเบิกบานใจแล้วพอแล้วบางคนที่สันโดษหรือคนที่มีใจพอพอคำนี้แหละเป็นคำที่สุขสบายเป็นคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่เธอสิยังไม่หยุดนั่นนะคำนี้แหละเราหยุดแล้วเราพอแล้วเราหยุดแล้วเราไม่ต้องไปดีดดิ้นแย่งชิงหรือว่าไปกระดี้กระดาอะไรกับโลกเขาแล้วเราเข้าใจในตัวของเราในชีวิตของเราในพฤติกรรมที่เรามีอยู่ในสังคมของเราโดยเฉพาะเรานอกจากมีพฤติกรรมแล้วเรายังมีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีอีกด้วยโอ้โหมันเป็นที่พึ่งอันเกษมสมบูรณ์แบบแล้วนะตัวเราก็พึ่งตัวเราได้จริงตัวเราก็พึ่งมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีนี้ได้อีกด้วยถ้าคุณไม่รู้จุดสำคัญนี้คุณไม่รู้จบอาตมาว่าคุณดีดดิ้นต่อไปเถอะถ้าใครรู้จริงรู้จบแล้วมันไม่ไม่ต้องดีดดิ้นเลย